กดสามวันนี้ฟันสามที่ฮานอยปกติอย่างเดียว ฮานอยอื่น ยังไม่ต้องเล่นนะคะไม่ต้องเล่นเลยพูดง่ายๆเล่นฮานอยปกติอย่างเดียว ใคร capture แล้วกดสามค่ะหนูให้ฟันให้น้ำหนักไปที่สามเจ็ด นะคะและสี่เจ็ดกลัวสามหกอะนะคะ อ่ะ capture แล้วกดสาม แชร์ยังไงก็แชร์ไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าเพจมัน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 หนักอะมันหนักเลย มันโดนค่อนข้างหนักเลย capture แล้วกดสามรัวกดสามขึ้นมาให้หนูด้วยนะคะ รัวกดสามขึ้นมาให้หนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ จบช่องทางการซื้อปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วร้านนี้ร้านดังได้มาตรฐานนะคะบ้านรวยโชค บาทละเก้าสิบห้า ทุกหวยทุกหุ้นฮานอยฮาเนยมีรับแทงหมด add ไลน์ไปแล้วส่งเลขส่งโพยไปได้เลยไม่ต้องสมัครนะคะ อันนี้มาแบบซับซ้อน ได้เลขแล้วแยกย้ายได้เลยใครจะอยู่อยู่นะคะ ถูกหวยแล้วอย่าลืมกลับมาบูชาสินค้าได้นะคะไม่มีปัญหา เออไม่ถูกไม่ต้อง เอฟ ไม่ถูกไม่ต้องซื้อไม่ถูกไม่ต้องบูชา โอเคเรียบร้อยมีแค่นี้แหละสำหรับวันนี้มีฮานอยช่วงเย็นอย่างเดียว วันนี้รัสเซียหยุดเอ้ยอังกฤษกับเยอรมันหยุดมีแต่รัสเซียดาวโจนส์ปิด นะคะ เนาะทำรัสเซียล่วงหน้าเลยฉันนะ วันนี้วันศุกร์แล้ว แยกย้ายได้เลยค่ะอย่าลืม add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปซื้อไปแทงนะคะกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้นะ ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ สถิติ รัสเซีย